ก็ได้เห็นพี่น้องเอาเด้อ อันนี้เราจะน่า
ป้าจะจีเจ้าเจอ
ใหญ่ ถ้าถึงข้าวช่วยเฮ้า บักตาลรถใส่หัว อัน อันนั้นมันดำดงเนอะ อันนี้เดินดง
เขาเล่นด้วยไม่ไหวหรอกอ้วน
ได้แล้วเขาแล้วเราไปเล่นนั่นแบบ
ไปเลยบอกสระบุรี
เรื่องจากไหนสระบุรีเอิญ
ครับแตงโอ้ ก็ไปวัดบาง
ตลอดเลย ไปงานเองเลย
แม่นครับไปนอนก่อน
อีเป็ดนี่มัน ลายแล้วว่าตาย
มาหามานะ
มานะอยู่นู่นไงอยู่รถไง
เอา <laughs> เห็นน้องคืนนี้ไหม เอา เอาพี่เอาพี่เอาพี่ พี่ครับ มานนไปไหน <laughs> ผมตามหาเขามาเห็น มีคนบอกว่าให้ให้มาส่งให้ครบหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าหายตัวได้ รถกระจกลงเดี๋ยวนี้เลย จ๊ะเอ๋
คุณครู
อ๋อนั่งกับครู เมื่อกี้พี่เห็นมานะเดินขึ้นไปบนรถบัสพี่ก็เลยนั่งขึ้นไปไปย่างไปหา ว่าเห็น
เอาจุดจุดไปไว้
อ๋อนึกว่าจะขึ้นรถบัสไป มาส่งแล้ว มาส่งไม่ทัน
แค่จะทักไปนะ
จะไปนอนไหนคืนนี้
เดี๋ยวทักไปเอาเลย
หอ
เดี๋ยวทักไป
พี่จะไปนอนไหนนะ
พี่กลับบ้านแพง
กลับบ้านแพงคิดอย่าง
เอากับเศร้าห้องไว้อยู่หันกับไปนอนอยู่หันตัวกับเดือแก่งกันล่ะ
มันเสียเวลาดีเขาคือ พักกับพักเงา
อืมก็นอนพักก่อนเพราะว่า
ก็ไปคุณดู
มาแรงกับจังไป
ไป
ครับ
ก็ก็คืออันเบิ้งท่าน
เมื่อนี้คือเป็นส้มเมื่อย
อ่า
คือเปล่าไปแต่พี่ ไม่ได้ถ่ายอยู่
ยังไม่ได้ไปได้หล่ะก็บอกน้ำยุ่น
ขึ้นรถไปเนาะ
ขึ้นรถ
แม่เมื่อนี้ขึ้นรถไว้เด้อ
เป็นแปลก
เป็นเมื่อยมาจาก
บ่เมื่อย
ถ้าเมื่อนี้นาก็บ่ยืนอีกไปให้มัน
บ่เยอะบ่เยอะ
ๆว่ายือดอกมันคล้ายเครื่องไปซื้อ
คือว่าไปโลด
พี่จะถ่ายพี่จะถ่ายงานแต่ถ้าไม่เช้าก็เช้าไม่อยากรบกวน สายๆอ่ะเพราะว่าอยากให้มันเสร็จเร็วๆแล้วก็เราเราจะได้ไปงาน
เอออันนั้นเรื่องของเจ้า
ไปเลย จะได้แบบ
เรื่องของเจ้าบ่เกี่ยวกับเขา
บ่เกี่ยวนำเฮา
อ้าวไม่เกี่ยวกับเราเหรอ อันนี้อันนี้เขาจะเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้นี่
เออก็เรื่องของเขาอย่าเพิ่งไปบอกในคลิปนี้
เอาวะ <laughs> เอาอีกคลิปนึงกันเนาะ
มันเป็นอีกคลิปหนึ่งคนกำลังถ่ายน้องมานัดอยู่
โอเคครับถ่ายน้องมานะก่อน
ขับรถดีๆไปกรุงเทพเลยเหรอ
บ๊ายบายครับพี่แบงค์
ยิงยาวเลยเหรอ โอเค อ่ะ ไปวัดพื้นไทยคลิป
ไผ
เมื่อเช้าจังไหนอันเฮายางออมห่านอยู่น้ำหาปีไหนเพื่อนข้าเห็นวินัยบอสวินัยอู้ติดตันแท้เลยดิ
เอา สรุปเห็นบ่
น้ำหาให้แน่ น้ำหาให้แน่ไปกับคืนคอนวอยกำลังเก็บไฟอยู่กับคืนยางไปให้เบิ่ง
เห็นบ่ล่ะ
ปฏิเห็นมันเกาะอยู่ทั้งเต็นท์ทั้งหัวเจ้าของ ตอนนี้ลุกขึ้นมาเอ้ายังเกาะหัวอีกรอบนึง
<laughs>
จังเห็น ไป
ไปเราไปอะไร
รถเท่ากับสตาร์
จะไปหรือยัง ไปแล้วใช่ไหม
ไปไกลยัง จะไปพักไหนจะไปพักบ้านแพงเหรอ
อาจจะเปลี่ยนแผนใหม่เพราะว่ามันต้องไปไปธุระ
มันต้องเปลี่ยนแผนแหละพี่ต้องมีเวลาพักพี่ต้อง
ไปไปธุระใส่
ถ้ายังมีมืออื่นตอนสอง
อืม
เปลี่ยนไหมเดี๋ยวไปคุยกันก่อน
ไปพักห้องเบิดไปพักอยู่วัดถือว่ามีค่าห้องอะไร
จริงๆว่าจะไปเที่ยว
ตะเลียตน
พาอยู่ใส่ก่อนอันดับแรก
บอส ไทยก็เสก
บ่รู้คือกันครับเขาเจ้าบ่ทันจักสิคุยกันแนวใด
เดี๋ยวแม่แม่สิเปิดให้ดอกกับไปบนลา
บ่
เนี่ยมันคอยคอยว่าคอยก็รู้สึกว่าโอเคได้กลับบ้านแพงกลับไปกลับมาคอยรู้สึกว่า
แม่นบ่
ไม่แต่ถ้าพูดถึงไปบ้านแพงเออถ้ามีธุระมันกับลงกรุงเทพมัน
ต้องมี
อืม
กับไกลอยู่ไปทาง
อยู่เทิงหัวจะพอ
มาแล้ว
<laughs>
อยู่หมอง
ลงมาดูมาเรา
เต้นเนี่ย
มันออกไปเมื่อไหร่มันฟังข้างนี้แบบ
ใช่
หามาเห็นเลี้ยวก็หาก็หาไปผู้บอสเห็นเก็บกระเป๋าเก็บของแล้วลุกขึ้นไป
อะไร
เปิ้งพนันแต่ก็ตึกลงเอา
ไปดูขังอยู่หัว
เออเทวดา
<laughs>
เฮาประสันเฮายางหาซอยประสัน
ผมก็ว่าเอ้า
ยางอ้อมห่านอยู่
นี่บอกเกินมาผีเสียง
บอกค่ะเจ้าของเสียงเองค่ะ <laughs> นั่น
จะไปแล้วนะคะ
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ขออนุญาตวันนี้
มานะจะรีบไปไหนอ่ารักมาขอละเด้
<laughs>
มานะไม่ให้สัมภาษณ์มานะจะรีบไปไหนอ่าทัวร์ลงแล้วล่าสุด
ทัวร์ลงไปแล้วไม่วันนี้เราไปส่งละเราจะไปส่งครูก่อน
เขาจะไปส่งครูนะคะ
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเจอกันที่กทม
บ๊ายบายครับพี่เพชรพลอยเจอกันครับ โอ้ยเสียง
โอ้ก็จะสิไปน้ำกัน
ขึ้นรถขึ้นเรือสิ ฮะไปกรุงเทพได้บ่
นี่มาตั้งแต่ สี่นาทีหนึ่ง
ใหญ่เถอะนะเอาขึ้นรถรถ คุยกันคุยแผนกันอยู่ในนี่เบิ่ง โอ้ย ของหลายให้ สรุปเราสิจั่งใดนี่
ไปบ้านแพง
ไปบ้านแพงก่อน
เราสิเราสิไปพุ่นจักโมง
ตื่น
เที่ยงคืนก็ได้ตื่นบ่ได้เพราะหมู่ผมมีถ่าย เอ็ม วี
อ่านผมบ่ เราสิเราสิเรียนไปยังบ้านแพงบัดนี้
ไปไปพูดบ้านเที่ยงคืน มันมันพามันแพงดิ
มันก็สิผ่านบ้านแพง
พามันแพงกันแล้วนี่ เฮากลับไปนี่เฮา ศรีสะเกษ
เป็นจั่งใด
เออ
ผ่านไปยัง
เดี๋ยวได้แป๊บแป๊บ
อีหลีแล้วก็ไปนอนก่อนก็ได้เดะ ก็ยามมื้อคืน
ไปบ้านแพงก่อนเพราะว่ามันของกะเช้าบ้านแพงฮอดสิประมาณแปดเก้าโมง
เออ
วันนี้แล้ว ประมาณทุ่มสองทุ่มเราจั่งออกไปพุ่นก็ได้ เราก็ไปพอพุ่นก็สิเช้าพอดี
อืมอืม
มึงถ่าย เอ็ม วี ยังมึงบ่
ก็สิประมาณเขาจังบ่แจ้งรายละเอียดมาอยู่ เพราะว่าผมกับพี่ขวัญได้เป็นพระเอก
สวยแล้ว
หยัง
พี่อาจู
เป็นหยัง
แต่ว่าบุคคลบ่ได้ไปมินิแล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่น
เป็นหยัง
เดือนหน้าอยู่ลง ไปติดกันแต่แล้ว
ค่าใช้จ่ายกูต้องเพิ่มแน่เลย อืม อืมอืมอืม หรือมันก็ต้องมีคนรับไม้ต่อติล่ะเดี๋ยวมันสิส่งไม้ต่ออยู่
มานี่ไผเป็นสาวเฒ่าบ่นี่ ไผเป็นอัน สาวรุ่นใหญ่บ่
มันบ่แม่นเพลง มันเป็นเพลง อั่น ตั๋วแฟนว่าจั่งใด
โอ้ตัวแฟนว่าจั่งใดไผเป็นนางเอก
เอมมี่
ที่มีเป็นนางเอก
อืม
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
เด้
เดี๋ยวถ้าคุยรายละเอียดกัน
อ่าหกนาทีตัดเลยไหม
นางร้ายเด้
ก่อนนะครับ ว่าสิจั่งใดก่อนกลับกรุงเทพ ขอบคุณครับ